สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับช่องเกจิดังแห่งสยามกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาขอนำเสนอเรื่องราวพระเครื่องที่เรียกว่าเป็นสุดยอดและหาตัวจับได้ยากครับ นั่นคือหนึ่งในตำนานพระปิดตาที่ถือว่าราคาแพงที่สุดและหาตัวจริงยากที่สุดครับ นั่นคือพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ หากจะพูดถึงเรื่องพระปิดตาแล้วนั้นทุกคนก็คงต้องคิดถึงหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ไม่ผิดกันครับแต่เนื่องจากว่าพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นเป็นพระปิดตาที่คนในวงการรับรู้กันครับว่าหายากและหาตัวจริงได้ยากเนื่องจากว่าพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้น มีข้อมูลการจัดสร้างที่ไม่ค่อยชัดเจนกันครับเปรียบประหนึ่งจะเหมือนกับพระเหรียญของหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนก็ว่าได้ครับ แต่จะพูดกันว่าวันนี้เรามาแบ่งเป็นเรื่องราวของพระปิดตากันก่อนนะครับ แล้วเราจะมานำเสนอเป็นอีก EP หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระของหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนก็เรียกว่าเป็นอีกตำนานหนึ่งครับที่เรียกว่าหาตัวจับได้ยากสำหรับพระเหรียญ กลับมาวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของพระปิดตาที่โด่งดังเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นที่แสวงหากันมากก็ต้องยกให้ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์จังหวัดชลบุรีกันนะครับ แต่พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วที่แท้ๆนั้น ก็หาได้ยากครับ ปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้นหาพระสมเด็จยังง่ายกว่าเลยครับพี่ๆ ก็เป็นความจริงตามที่กล่าวครับ เพราะพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์โดยเฉพาะพระเนื้อผงคุกลักนั้นแท้และสวยๆหาได้ยากจริงๆครับ ก็คงบอกได้ว่าที่เล่าต่อๆกันมานั้นกรรมวิธีการสร้างมันค่อนข้างที่จะยาก และรวมถึงตำรับตำราของหลวงพ่อแก้วนั้นท่านได้ทำตาม ตำรับตำราของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตามฉบับรูปแบบโบราณทุกประการทั้งเนื้อหามวลสารผงพุทธคุณและว่านมงคลต่างๆ ทั้งอีกทั้งการเวลาการสร้างนั้น ก็สร้างมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วครับ ชาวบ้านที่ได้ครอบครองพระปิดตาชุดนี้ ก็หวงแหนส่วนมากจะเป็นมรดกตกทอดกันมาจนถึงปัจจุบันทำให้ด้วยเหตุทั้งปวงนี้ครับ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นจึงหายากและมีความต้องการสูงรวมไปถึงมูลค่าเรียกว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้น นอกจากจะเป็นพระเนื้อผงคุกลักแล้วก็ยังมีพระปิดตาที่เป็นเนื้อตะกั่วอีกด้วยนะครับ สร้างเป็นแบบครึ่งซีกองค์จะเล็กกว่าพระปิดตาพิมพ์ใหญ่และพิมพ์กลาง ขนาดใกล้เคียงกับพระปิดตาพิมพ์เล็กที่เป็นเนื้อผงคุกลักนั่นแหละครับ เราก็มาทำความเข้าใจกันง่ายๆว่า 1. จะมีเนื้อตะกั่ว 2. จะมีเนื้อผงคุกลักครับ เท่าที่เคยสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในแถบชลบุรี ได้บอกเล่าต่อกันมาว่าในครั้งแรกๆหลวงพ่อแก้วก็สร้างพระปิดตาเป็นเนื้อผงคุกรักครับ แล้วมีเหตุที่ว่ามีคนเอาพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้น ไปขูดผงใส่น้ำให้หญิงสาวกินแล้วเกิดหลงรักชายหนุ่มคนนั้นนะครับ และมีคนไปฟ้องหลวงพ่อ หลวงพ่อแก้วก็แช่งไว้ว่าถ้าใครนำพระของท่านไปขูดให้ผู้หญิงได้ดื่มได้กินแล้วไม่รับเลี้ยงเขาดูให้เป็นภรรยาให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ขอให้เกิดวิบัติครับ จากตำนานตรงนี้ พี่ๆลองคิดดูสิครับว่ามวลสารจะแรงจริงแค่ไหนเรื่องของความเมตตามหานิยมเน้นนะครับอันนี้สายขาวนะครับ นอกจากนั้นแล้ว หลวงพ่อจะให้พระปิดตาเนื้อผงคุกรักกับใครก็จะพิจารณาให้เป็นคนๆไปครับ อีกสาเหตุหนึ่งคือลูกศิษย์ของท่านบางคนก็ทำอาชีพประมง เมื่อนำพระผงคุกลักไปแขวนแล้วต้องลงน้ำทำอาชีพก็ทำให้เกิดความชำรุดได้ง่ายจึงขอให้หลวงพ่อทำพระออกมาเป็นเนื้อตะกั่วก็จะคงทนลงน้ำทะเลได้นั่นเองครับ หลวงพ่อ จึงได้ทำพระเป็นเนื้อตะกั่วขึ้นมาอีกเนื้อหนึ่ง สรุปกันคร่าวๆก็สองเนื้อครับ ก็เป็นเรื่องที่ผู้เฒ่าผู้แก่ของเมืองชลบุรีเล่าสืบต่อกันมาในสมัยก่อนกันครับ ก็มีกันเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งว่าแถวแถวหน้าเก๋งซึ่งจะเป็นตลาดขายอาหารในตอนกลางคืน และก็เป็นชุมชนของคนในแถบนั้น รวมไปถึงพวกลูกเรือตังเกหรือชาวประมง ซึ่งบางวันก็กินเหล้ากันเมาไม้และมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นประจำมีอยู่ครั้งหนึ่งครับ เกิดทะเลาะวิวาทกันและมีผู้ที่ถูกแทง รวมถึงเกิดปาฏิหาริย์ผู้ที่ถูกแทงนั้นแทงไม่เข้าครับ อาวุธที่แทงเป็นกระดูกหางปลากระเบนซึ่งเป็นกระดูกที่แหลมคมมากนะครับ แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ถือว่าเกิดประสบการณ์เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ครับสุดยอดจริงๆสำหรับเรื่องราวนี้ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นเนื้อตะกั่วในยามปัจจุบันนี้ที่หาแท้ๆก็ยากกันนะครับ สงนราคากันพูดกันไม่ได้เลยครับว่าจะเป็นหลักล้านขึ้นไป และหาได้ยากกว่า นะครับพระปิดตาบางองค์อีกด้วยในที่อยู่ในยุคสมัยเดียวกัน แต่ก็ว่าครับหากว่าเนื้อตะกั่วหายากแล้วเนื้อผงคุกลักยิ่งหายากขึ้นไปอีกครับ ฉะนั้นหากใครได้ครอบครองทั้งสองเนื้อนี้ผมว่าก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ การสร้างพระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นถือว่าเป็นหนึ่งในพระปิดตาที่ได้รับการยกย่องว่ามีพุทธคุณสูงสุดในประวัติศาสตร์ของพระเครื่องเมืองไทย พระปิดตาที่ท่านสร้างนั้น รวมเป็นสองเนื้อ ซึ่งจะทำพิธีกรรมที่ถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนารวมถึงด้านการตำรับตำราที่สืบทอดกันมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทำให้พระปิดตาของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นั้นมีพุทธคุณสูงในด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยรวมถึงโชคลาภ ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้พระเครื่องของท่าน ได้รับความนิยมอย่างสูงสุดในนักสะสมและผู้ที่เชื่อมั่นและศรัทธาในพุทธคุณกันครับ นอกจากนี้ ยังมีความเชื่อกันว่าพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วมีพลังในการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งที่ไม่ดีและคุณไสยต่างๆลักษณะของพระปิดตาของหลวงพ่อแก้วมีลักษณะเด่นคือ เป็นพระพุทธรูปนั่งปิดตาโดยใช้มือทั้งสองปิดดวงตาไว้ ซึ่งสื่อถึงการหลีกเลี่ยงสิ่งชั่วร้ายและมุ่งเน้นไปที่ความสุขกายสุขใจหรือสงบนั่นเองครับ พระปิดตาที่สร้างขึ้นมาส่วนใหญ่นะครับเน้นจะเป็นเนื้อผงคุกรัก ทำให้พระเครื่องเหล่านี้มีลักษณะเนื้อดำสนิท และบางองค์อาจมีการปิดทองคำเปลวซึ่งเป็นที่นิยมในวงการนักสะสม พิมพ์พระปิดตาของหลวงพ่อแก้วนั้นประกอบไปด้วย3พิมพ์ครับ 1. พิมพ์มาตรฐานเนื้อผงคุกรัก จะเป็นสีน้ำตาลละเอียดแบบกะลามะพร้าวบางองค์ลงรักปิดทองเนื้อผงเป็นผงพุทธคุณได้จากการเขียนอักขระผสมว่านเกสรดอกไม้เป็นต้นครับ 2. พิมพ์เนื้อตะกั่วเป็นพระปิดตานั่งขัดสมาธิราบคล้ายพิมพ์ฐานมาตรฐานด้านหน้าอูมเล็กน้อย เป็นพระเนื้อชินตะกั่วครับ 3. พิมพ์ปั้นเป็นรูปพระปิดตาองค์ลอยเนื้อผงเช่นเดียวกับพิมพ์มาตรฐาน เกิดขึ้นจากการปั้นทีละองค์รูปร่างจึงแตกต่างกันไปเนื้อพระมีทั้งเนื้อน้ำตาลเข้มและรวมถึงน้ำตาลเกือบดำครับ นั่นหมายความว่านี่คือตำนานอีกบทหนึ่งที่ต่างยอมรับกันว่าหายากและหมุนเวียนในตลาดของนักสะสมได้น้อยจริงๆครับสำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์ สุดยอดประสบการณ์ที่หาได้ยากยิ่ง วันนี้หากพี่ๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์สามารถมานำเสนอกันได้ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลยิ่งมากเท่าไรยิ่งดี วันนี้ช่องเกจิดังแห่งสยามต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับเจอกันใน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ